ครับ ท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้เราอยู่กับรายการ LRF และ Dem The Best ที่เหลือตัวประกอบทั้งหมดเลยนะฮะ
ทุย
เอาไม่พูดอะไรหน่อยเลยเหรอ
โอเคแกให้กูแก้เหรอโอเคได้แกก็แก้สวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่กับผม
โอเคครับ
djswiter จากรายการ djswiter Caster Gamer TV นะฮะ ตอนนี้ก็อยู่เกม
ใช่แล้วฮะวันนี้เราอยู่กับเกมอะไรวะ
F F ไม่ใช่ F F เออ
PB นะไม่ใช่
ก็ PB นั่นแหละถูกแล้ว
โอเค อ๋อโอเคครับโอเคเพิ่มว่าโง่นิดหน่อยนะฮะ
อยู่กับ FC ของผมนะครับเบสนั่นเอง
และ Dem The Best อัจฉริยะขั้นสุดยอด
อุ้ยแหลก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 มีการแหลกนิดนึง
นะฮะ
อัดไปด้วยนี่แหลกเนาะ เดี๋ยวนะอัจฉริยะมาจากไหนเนี่ย
ใช่นะฮะ
แกไม่ได้เล่นไม่ใช่เหรอ
อัจฉริยะมาจากสลัมดังไงล่ะฮะอ๋อวันนี้ไม่ได้เล่นครับมาเสือกเฉยๆครับเผอิญว่าคอมเจ๊งนะฮะอ้าวคอมเจ๊งเล่นกันเล่นหน้าได้ไงวะ อ๋อไม่ใช่เล่นเกมไม่ได้นะฮะ
โอ้ย
โอเค
ก็ตอนนี้ผมก็อ่อนๆอยู่นะครับเพิ่งเล่นได้ไม่นานโอเค ไม่ใช่สมัครไว้นานแล้วแต่ไม่ได้เล่น
อ้าวนะฮะ <coughs> วันนี้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มึงเล่นกับใครวะ
เล่นกับ FC ครับ FC ของผมครับ
อ๋อ FC ใช่
โอเคโดนแล้ว เล่นกับ FC ของผมชื่อว่าเบสนะครับ
PB นี่มันเริ่มมีมาตั้งแต่เมื่อไหร่นะ
ตั้งแต่ PA เริ่มก่อนฮะ
แล้วอะไรคือ PA วะ
ก็ PA มันขึ้นตอน P ขึ้นตอนของตัว B ไง โอ้
เจอมุกนี้เข้าไปแล้วฮะ
ไม่ใช่
สยบเลยทีเดียว
ด้องกันเลยทีเดียวตอนนี้
นะฮะ วันนี้นานๆทีผมจะมาลงแคสด้วย ก็ ขอให้ท่านผู้ชมใจเย็นๆนิดหน่อยนะฮะอย่าด่าผมเลย
เรียบร้อย เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอาเลยพ่อมึงไงเดี๋ยวก็ท้องหรอก
<laughs> เอาเหรอ
ฮะคลิปนี้เนื้อหา18บวก
อะไรวะ
ยังไม่ถึงก็ไม่เป็นไรนะฮะ
โอ้ ผัดกันตีนะเนี่ยผัดกันตาย
จะตีหรือจะตาย
ไม่รู้สิ
เงียบทำไมอ๋อสตันเหรอ
เปล่าโอ้กระโดดพลาดกระโดดพลาด
อย่าเงียบดิอย่าเงียบกูเหงาพักนี้ฝนตก คิดถึงเธอ
ได้
กูบอกว่าอย่าเงียบ
ได้ได้เอางี้ อ้าว
เธอจะใช้หรือเธอจะทิ้งจะตามแต่ใจของเธออย่าร้องเลยมึงร้องเถอะ
หรือเธอจะทิ้ง เอาทำไมยิงไม่โดนโอ้ โอ้นี่ปืนมีแต่ปืนกากๆนะครับก็อย่าว่าผมเลยแล้วกันผมกากจบไหม
ไม่จบครับเพราะว่าเรายังอัดกันไม่เสร็จ จบไหม
จบ ไม่จบฮะ
ก็บอกว่าไม่จบปะโทพูดภาษาคนไม่รู้เรื่อง อ่ะ ฮะ
จึ๊บ
เอานะฮะวันนี้ PB เรามาอยู่กับเลอวันเจมนะฮะอ้าวไม่ใช่
พีบีเกี่ยวอะไรโรเมเด
อันนี้เกมบาสเกมบาส
ก็คุณเล่นบาสอยู่อะเกมบาสอยู่ไม่ใช่เหรอ
ใช่เกมบาสนะ สนใจเล่นได้เลยนะครับของผมของก๊อปเมฆจะพูดชื่อ
เอา สรุป ของไม่แท้ใช่ไหมอย่าเล่นนะฮะ
ใช่ มันเป็นของทดลองครับของทดลองตังไม่มีซื้อนะฮะง่ายๆไม่ใช่อ้าวเฮียลืมส่ง
โอ้ย ยากครับ
ใครที่เคยดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกกรุณาช่วยติดตามคลิปอื่นๆของ LRF และกด Subscribe and Subscribe ไม่ใช่ Subscribe อย่างเดียว
เอ้ยเขาเปลี่ยนชื่อทีมกันหมดแล้วไอ
อ้าวอะไรเปลี่ยนเป็นอะไร
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เอ้ยยังไม่เปลี่ยนอันนี้สตูดิโอนี่หว่า
อันยังไม่เปลี่ยนใจเย็นๆ
อันนี้เป็นชื่อสตูดิโอครับไม่ใช่ชื่อทีมฮะ
ถ้าเป็นทีมแล้วก็ชื่อทีมอะไรศาสตร์อะไรนะศาสตร์ บัสเก็ตป่ะ
Disaster
อ๋อใช่ใช่ใช่ ชื่ออะไรวะกูฟังไม่รู้เรื่องวะ
Disaster Disaster
มึงด่ากูปะเนี่ยแสดแสดแสดแล้วนะ
Disaster Disaster
เอาด่ากูอีกไอ้กูไม่ได้ชื่อเตอร์ปะโถเดมเดอะเบส
<laughs>
อ่ะนะวันนี้ดีเจเราจะมาปล่อยมุกควายกันเรื่อยๆกับเกมวันหลังไม่ต้องไปหาดูมุกแล้วนะฮะ มุกควายมีเยอะแยะยิ่งกว่าตลาดขายสด
มุกไม่ฮาดีกว่าฮะ
มุกแป๊กนั่นเอง แป๊กก็แค่มันคนเดียวแหละครับไม่ต้องคิดอะไรเยอะ
โอเค
หน้าเลอบอลหน้าเลอบอลกู
โอ้ยแล้วมาพากเกม บัสอะไรตอนนี้
อ้าวมึงรู้ได้ไงมันชื่อเจมมึงบอกว่าเจมหรือเกมวะ
เอื้อ ดองฮะ
เอานะวันนี้ใครไม่รู้จักความกากของ PB ดีเจนั่นแหละจะเป็นคนสอนให้เราเองนะฮะประสบการณ์ยังอ่อนด้อย เดี๋ยวจะโชว์ให้ดู มึงโชว์หรือกูโชว์วะ
งั้นก็ กูโชว์
อ๋อโอเคโอเค <coughs> กูบอกว่าอย่างเงียบยังไม่จบ
เอาชิดอุ้ยเกือบครับโอเคฮะเดี๋ยวเราเล็งตรงนี้หน่อยนะครับ มีไหมไม่มีโอเค no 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 ทำไมฮะจะร้องเพลงครับ
อย่างนี้ไม่ดี
เออเออเออ
น่ามาเข้าทำนองใช่ไหม
เอื้อตาย น้องเขาใช้โหดอะ
ทรมานไปทั้งหัวใจ
เข้าใจไหมเราไม่มีปืนอะไรเลยดูดิเออ เราเล่น
ก็เออสินะ
โอ้เดี๋ยวดูน้องน้องใช้เคสคิสซูเปอร์วีโอ้โห น้องโหดจัดอะ
โอ้โห อะไรนะซูเปอร์แมน
ซูเปอร์วีสัตว์
เอานะฮะวันนี้เรามีมุกควายนิดหน่อยมาอัดเข้ากับรายการ รู้หรือไม่สัตว์อะไรที่ทำลายหนังโป๊ รู้ไหม
พังพอร์ต
ปังพ่องนี่ปังปอน
เอาเหรอ
น่ะเนี่ยควายควายมึงอะควาย
เอาเหรอกูควายเหรอ
เฮ้ย
headshot ฮะ
ไอ้แค่เวลาควายโดนขี่หลังมันรู้สึกยังไงวะ
ควายโดนขี่หลังนะฮะ ก็รู้สึกว่าโดนขี่หลังยังไงเออ
เฮ้ย มึงเป็นกระป๋องตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
โอ้
เดี๋ยวนี้นะ
เออ
สามารถนะฮะคือชื่อของเขาต่อไปนี้
โห
ใครไม่รู้จักสามารถนะฮะ ขอให้เพื่อนในห้องมาดูกันด้วยสามารถนะฮะ
แคน ผมเป็นพวกผมชื่อแคนครับชื่อนี้ด้วยสามารถแล้วก็ชื่ออะไรด้วยนะ
ชื่ออะไรวะ ชื่ออะไรก็แล้วแต่นะฮะ สามารถอย่างเดียวพอ เพราะถ้าเกิดคนเรามีความสามารถ PB ก็จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป
ชิบ
เอาแล้วนี่อ่านว่าอะไรวะ
เอื้อ โอ้โหเล่นบูเข้าใจต้องเข้าใจความหมายของคนเล่นไม่เป็นนะฮะ บูแหลก
ใช่แล้ว บูแหลกแขกกระจายนะฮะใครเคยดู Fast Furious เราจะเข้าใจ
ฟาสอะไรนะ
Fast Furious ครับ
อะไรคือฟาสฟิลีส
เอ้ากูก็ไม่รู้
<laughs> เอา โอเคฮะ headshot
นี่ไงล่ะ เจ็บนี้อีกนาน
ตอนนี้เรายังตามสกอร์ไม่ทันเลยนะครับ
เจ็บนี้ไม
เอื้อ่ แล้วดู
ลืม
คีซูเปอร์วีเต็มๆเลย โอ้โห เล่นโหดมากครับ ไม่กล้าออกไปละ
อ๋อ อย่างเงียบดิเฮ้ยกูหนาว ขี้จะหักในอยู่แล้ว
หนา วใจจะ ขาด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  ขาด
พอขาดเธอคนดี
ขาดใจ
ขาดความรักอบอุ่น
ถ้าเห็นผมไม่สบายแสดงว่าผมยังไม่หายนะฮะ
น่ะนะฮะตอนนี้นั่งขี้อยู่
ผมยังไม่หายไม่สบายนะครับ
ขี้หักในแล้ว
เออ
เป็นไรครับไม่สบายอ๋อเพราะไม่สบายดีนะฮะโอเคเข้าใจ
ไอบักเก็ตฮะต้องเข้าใจครับ
อ๋อไอบักเก็ต
ถ้ามีเสียงตึกติ๊กจึกจึกจึกอะไรปรากฏขึ้นนะฮะ
มีคนท้ามานี่ยังไม่ได้ลองเลยนะเนี่ยไอบักเก็ต
กูล็อกมาจากไหนฮะ
อ๋อ กูล็อกเพราะไม่มีกุญแจเข้าใจไหม กูบอกว่าอย่างเงียบ เอ๊ะหรือพวกมึงตีกันอยู่
เออ เรียบร้อยครับฉีด headshot กันเลยทีเดียว headshot ประมาณ2นัดแล้วโอเค
โอ้โห
รู้สึกยิงทุกนัด headshot ทุกนัด
โอ้เอาแล้วไงเวทขาดความอบอุ่น กอดและตุ๋ย
โอเคฮะ เราก็จบไปแล้วเกมที่1นะครับกับ FC นะฮะ